เผอิญลมมันแรงแรงทีน่าก็เลยจะต้องเอาไมโครโฟนมาใส่อันนี้นะคะเพื่อนๆคือ El Golfo นะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดู นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่ผู้คนก็พากันมาท่องเที่ยวเป็นสถานที่แห่งหนึ่งของ Lanzarote สเปนค่ะเพื่อนๆมาดูมุมนี้ค่ะ นี่ ข้างล่างนี้เขาห้ามให้ลงไปนะคะ แต่ว่าก็มีประเภทอยากท้าทายก็มีค่ะเพื่อนๆ มีคนลงไปข้างล่างเห็นไหม จะเห็นรอยไหม อันนี้เป็นทะเลสาบ เหมือนกับทะเลสาบมรกตอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการที่ว่าก้อนหินอยู่ข้างบนนั่นน่ะแร่ธาตุอะไรต่างๆ มันก็จะลงมา แล้วข้างล่างมันก็จะสะท้อนออกเป็นสีเขียว สงสัยน้ำข้างล่างจะเป็นเหมือนกับ algae algae ก็คือไอ้พวกธัญพืชเล็กๆที่มันอยู่ในน้ำอะเนาะเอออันนี้ทีน่าก็มาถ่ายให้ดู วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงมั่ง บรรยากาศก็ลมนิดหน่อย 18 องศา 18 องศาก็ถือว่ามันไม่หนาวมาก ปกติก็จะมีฝน แต่วันนี้ฝนไม่ตก เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมาย ด้านนี้ก็จะเป็นหาดแบบว่าทะเลทรายก็จะเป็นทะเลแบบว่าดำๆนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีคนลงไปข้างล่าง เขาคงลงไปฝั่งนู้นน่ะลงได้ แต่ว่าวันนี้ทีน่าไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลงนะมากับคนแก่พาคนแก่มาดูทีน่าเป็นคนขับรถวันนี้ ขับรถพามาเที่ยวค่ะอ่ะเอาให้ดูบรรยากาศนะนี่นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเนาะนี่อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็เป็นคนแก่ของทีน่าที่เขามา holiday เนาะแล้วก็เราก็ได้มาด้วยก็เหมือนกับการมาทำงานนั่นแหละค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะคะเพื่อนๆอ่ะเราจะไปข้างบนตรงข้าง car park เราจะไปกินน้ำชากัน ลมก็แรงค่ะ แต่ว่าสู้วันก่อนไม่ได้วันก่อนนี่โอ้โห พัดหัวกระเจิดกระเจิง อันนี้ทีน่าก็เอามาให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวว่ามาสเปนแล้วทีน่าไม่ได้เอาอะไรมาให้ชมเนาะนี่เห็นไหมคะบรรยากาศแบบนี้สวยๆ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเราก็จะเดินทางไปรอบๆเกาะแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันนี้เป็นวันเดียว เพราะว่าเราจะต้องไปหลายๆที่เนาะการขับรถก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอยู่ เพราะว่าทีน่าไม่ค่อยชินกับการขับรถพวงมาลัยด้านขวา อันนี้ก็เป็นทางเดิน เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ car park นะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ที่เขาลงไปด้านล่างอ่ะ เขาจะลงไปจากฝั่งโน้นตรงสะพานที่มีบันไดเห็นไหมคะน่ะ มีบันไดตรงนั้น นี่ ลงไปได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาเดินลงไปขนาดนั้น แต่ก็ไม่แน่หรอกมาวันไหนที่แดดดีๆเราก็เดินไปแล้วเราก็เอาปิกนิกไปกินได้เออมันก็เป็นบรรยากาศที่ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนี่เห็นไหมรู้สึกว่าจะมีเม็ดฝน เม็ดฝนลงมานิดนึง แต่ก็คงไม่ได้ตกอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราว นี่เขาก็กั้นเอาไว้เพื่อนๆ ให้เดิน ตรงที่ที่เขากั้นเอาไว้นะห้ามนะ ห้ามไปเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็ลื่นตกลงมาแล้วก็กลับบ้านไม่ถูกทางเลยคราวนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบเป็นชั้นชั้นชั้นทรายชั้นหินอย่างนี้แหละ ภูเขาอันเนี้ยก็เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟสมัยล้านล้านปีที่แล้ว แล้วก็จะเกิดเป็นแอ่งเป็นเกาะเป็นอะไรก็ว่ากันไป Lanzarote นี่ก็เป็นหนึ่งในเกาะของแกรนคานาเรียแกรนคานาเรียก็คือมันจะมีเทเนรีฟดูตรงนี้งามไหมนี่ จะมีเทเนรีฟจะมีแกรนคานาเรียจะมี Lanzarote จะมีเฟอร์ติเวนทูราอันนี้เป็นหินแบบ ยังไงอะเออ แปลกๆเหมือนกันนะอ่ะให้ดูบริเวณ ให้ดูอาณาบริเวณเนาะที่น่าเจอแล้วว่าตรงไหนที่เขาลงไปข้างล่างกันน่ะจะมีทางเดินเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคนเขาก็เดินลงไปเนี่ย เดินลงไปก็ไปถ่ายข้างล่าง แต่ว่าคงไม่เดินไปหรอก แดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆอ่ะเราก็จะเดินกลับ ตอนเดินกลับเราก็จะเดินด้านขวานะเพื่อนๆ ให้เป็นระเบียบ เพราะว่าคนเขาเดินขึ้นมาเขาจะเดินข้างขวาเหมือนกัน เราก็จะไม่ได้สวนทางกันเนาะ El Golfo นะคะเพื่อนๆ El Golfo นี่ เอามาให้ดูค่ะ เดินขึ้นเดินลง อ่ะหลีกทางเขาหน่อย เดี๋ยวลื่นหัวแตก แต่ละคนก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็น memory เนาะวันนี้อากาศดี ไม่ร้อนไม่หนาวก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆ ก็อุ่นค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมพอแดดออกมาแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าอุ่นใช่แหละ เออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแดดออกมาแล้วก็อุ่นเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะไปอีกที่หนึ่ง อันนี้คือ El Golfo นะคะเพื่อนๆ Lanzarote สเปนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ